สวัสดีค่ะ ฝนฝน ดี ไอ วาย ค่ะ มีคำถามนะคะ ถามว่าอัปโหลดคลิปนะคะจากเฟซบุ๊กของเรานะคะ ที่เราไลฟ์สดหรือว่าเป็นคลิปของเรานะคะใน Youtube มาลงใน Facebook หรือว่าใน Facebook แฟนเพจมาลงใน Youtube นะคะทำยังไงนะคะ เดี๋ยวฝนจะพาไปทำนะคะ ค่ะก่อนอื่นเลยค่ะ เข้าไปที่ Google Chrome ค่ะ พอเข้ามาแล้วนะคะ เราก็ไปหาคลิปนะคะที่เราต้องการนะคะเหมือนเอ่อ copy link ที่วิดีโอที่คุณต้องการนะคะ copy link ค่ะ พอ copy link เสร็จนะคะ เราจะมาวางที่ตรงนี้นะคะ วาง พอวางเสร็จแล้วนะคะ เราจะใส่ตัว S สองตัวหน้า หน้าตัว Y นี้นะคะ หลังจุดนะคะ เราก็จะใส่ S S พอใส่ S S เข้าไปแล้วเราก็ search ค่ะ นี่ เราก็จะมาอยู่หน้านี้นะคะ พออยู่หน้านี้แล้วเราก็อัพดาวน์โหลดได้เลยค่ะ ดาวน์โหลดมันก็จะไปอยู่ในเครื่องของเรานะคะ นี่มาแล้วนะคะ ส่วนจาก Facebook Fanpage นะคะ แล้วก็เหมือนเดิมเลยค่ะ เราก็เข้าไปเลือกคลิปที่เราต้องการนะคะ หรือว่าที่เราไลฟ์สดนะคะ ที่เราต้องการเอาไปลงใน Youtube นะคะ เลือกคลิปที่เราต้องการเลยนะคะ ฝนเลือกคลิปนี้นะคะ ก็คัดลอก ยู อาร์ แอล ค่ะ ของวิดีโอเวลาปัจจุบันนี้นะคะ พอเราคัดลอกลิงก์เสร็จแล้วนะคะ ก็เอาลิงก์นะคะ มาวางตรงนี้ค่ะ ลิงก์จาก ยู อาร์ แอล ของ Facebook Fanpage นะคะ เราก็วางไปเลย พอวางแล้วเราก็กดดาวน์โหลด นี่มาแล้วค่ะ ฝนก็ดาวน์โหลดนะคะ ดาวน์โหลด นี่ค่ะกำลังดาวน์โหลดอยู่นะคะ อ๋อ ฝนมีของแถมด้วยนะคะ ค่ะหลังบ้านของแฟนเพจก็คือ Creator Studio นี่นะคะ มันจะเข้าไปในเพจนะคะ มันจะเข้าไปหลังบ้านของเพจนะคะ ระหว่างที่เรารออัปโหลดอันนู้นนะคะ ค่ะนี่ค่ะ อันนี้คือหลังบ้านของแฟนเพจของเรานะคะ นี่ค่ะ เราก็สามารถอัปโหลดวิดีโอตรงนี้นะคะเหมือนเมื่อกี้วิดีโอที่ฝนโหลดมานะคะ ของฝน ค่ะ แล้วก็มาที่เพจที่เราต้องการจะอัปโหลดนะคะ สมมุติว่าฝนต้องการอัปโหลดในเพจนี้เนาะ นี่ นี่ค่ะ แล้วเราก็ใส่ชื่อ ใส่คำอธิบายนะคะ ใส่แท็กนะคะ แล้วเราก็มาใส่รูปภาพขนาดย่อตรงนี้นะคะ รูปภาพขนาดย่อนี่นะคะ ถ้าใครทำ YouTube อยู่แล้วอะค่ะ ใช้ขนาดเดียวกับ YouTube เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวลิงก์อันนี้นะคะ เดี๋ยวฝนจะใส่ให้ไว้ที่ล่างคลิปนะคะ พอคุณกดเข้าไปอ่ะ มันจะไม่มาเจอของฝนหรอก มันจะไปเจอลิงก์ของคุณเองที่คุณทำเพจไว้นะคะ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้นะคะ มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งล่ะ ติ๊งติ๊ง